สวัสดีครับ วันนี้มีจะมีการสะพายอาจารย์เก่งหน่อยครับ
ครับผม
มีการจะมอบทองให้อาจารย์เก่งหน่อยครับ วันนี้มีรายได้หน่อยครับ
พี่ก้อย
ซื้อทองมาบาทหนึ่งครับนี่ครับราคาร้อยหนึ่งนะครับ
มาแล้วมาแล้ว ครับผม
ครับเดี๋ยวจะมอบให้อาจารย์เก่งนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้มอบมานานแล้วเรามีรายได้นะครับ ซื้อทองนี่ครับ
ครับผม
ราคาหนึ่งร้อยบาท
ของจริงหรือปลอมเนี่ย
มอบทองหน่อยครับ
ครับผม
นี่ครับอาจารย์เก่งครับ นี่ครับนี่ของสวัสดีครับอาจารย์เก่งครับนี่ครับเดี๋ยวมอบทองเดี๋ยวใส่คอเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
<laughs> ยังกับพระ
นี่ครับนี่ครับ
ครับผม
เอฟ ซีดูนะครับ นี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
อ่า
หนักร้อยบาทอะ
ครับ
อ่า
หนักร้อยร้อยหนึ่งครับ ร้อยบาทครับ
อะไร
น้ำหนักหรือราคา
ราคาครับนี่ครับ
ไม่ได้จ่าย
ครับนี่ครับเดี๋ยวคู่กับอาจารย์เก่งเลยครับ
อ่า
อาจารย์เก่งรู้สึกว่าเป็นยังไงครับ มอบทองให้วันนี้
ดีครับดี
เรามีรายได้นะครับ
ครับผม
ครับผมนี่ราคาราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับทองของเรา
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท
ครับนี่ครับ
ลอกวะ
ไม่หลอกฮะ
ครับไม่รอเดี๋ยวจะไปไหนอาจารย์เก่งได้ได้ได้ทองจะไปไหนครับ
เอาไปให้แม่
อ้าวให้แม่เดี๋ยวไม่ไม่ไปมั่นแฟนเหรอ
ยังครับยังยังไม่เจอแฟนเลย
เหรอเก็บไว้ดีนะครับ
ครับผม
อ๋อนี่วันนี้รายได้เรามีแค่นี้เนี่ย
ครับผม
ได้ร้อยหนึ่งงวดเนี้ย
งวดเนี้ยร้อยหนึ่ง
ได้ซื้อทองให้อาจารย์เก่งไปเลยครับ
ครับผม
ครับนี่ครับโอ้
ทองปลอมบอกจานเก่งเลยเดี๋ยวไม่เป็นไงจริง
ทองทองปลอมนะครับ
ครับผมรู้แล้วรู้แล้ว
ครับ
ทองปลอมไม่ใช่เอา
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รู้แล้วครับ
ไปจำนำอีกนะ
ไม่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 
เดี๋ยวไปจำนำ
โดนตำรวจจับนะ
ตำรวจจับแน่
ทอง
ครับ
ครับผม
บอกด้วยทองปลอมเอาจำนำตำรวจจับ
เอายัง
ทองปลอมนะครับ
ครับผม
อย่าไปเข้าร้านทองนะตำรวจจับนะ
ครับผม ใช่
ครับบอกให้รู้ก่อน
ครับผม
นี่รายสวยดีนะครับนี่ครับ
เรามาสวยดีจริงๆ
นี่ครับรายได้ของเราได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาพระใส่
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาได้แค่นี้นะครับรายได้ครับ
อืมยังหาพระใส่
นี่ครับ นี่ครับ สวยสวยครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับ
เนี่ยหาพระ เออสวย
ฟ้าผ่าไหมอ่ะ
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจานก็พูดเลยมัน
ไม่ฝนตกอย่าเดินออกไปนะ
ครับครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ฮะ
เดี๋ยวใส่เป่า
อ๋อเดี๋ยวเก็บไว้หน่อยครับ
ใส่เป่า
ไม่ถ้าฝนตกถ้าฝนตกอย่าเดินออก
เอาใส่อย่างนี้แหละ อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวฝนจะตกก็อย่าลืมนะ
เอาทอดทอดไป
ครับครับใส่เป๋าครับเลื่อมไปครับ
เป่า
แต่ผมหล่อด้วยนี่
ครับ
รอ
ดูทรง
ตัดผม
ครับรอ
กับเขาหน่อย
ใหม่ครับ
หนวดจะไม่ได้โกน
โอ้นี่ก็ได้จะมอบทองก็ต้องตัดผมให้เรียบร้อยหน่อยครับ
ใช่
ตัดผมให้เรียบร้อย นี่ครับมองนี่ครับนี่
อาบน้ำยังครับ
อาบน้ำยังครับเนี่ย
อาบแล้วครับอาบแล้ว
โอ้ยอาบอาบจริงหรือเปล่า
จริงไงทองเนี่ยกลับไปอาบอีกรอบหนึ่งรอบที่สองเออเลิกงานแล้วก็ไปอาบ
อ๋อ ดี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  เนี่ยมีทงมีทองใส่ดีครับผมนี่ดูผมยังใส่ตันเลดเลยเนี่ยผมใส่ตันเลดเลยผม
ครับผม ไปทอง
อ่าวันนี้ก็
ครับผม
อาจารย์เก่งนะครับ ได้มอบทองเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณ
เรียบร้อยแล้ว
เอฟ ซี หน่อยที่เขา กดไลค์กดแชร์ให้เราที่สามารถมีเงินซื้อทองได้ราคาหนึ่งร้อยนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
หนักหนักหนึ่งร้อยหรือราคาหนึ่งร้อยบาท
ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ
ราคาหนึ่งร้อยบาทยังไง
เดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิดนะครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราไปเอาทองมาใส่
ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์เก่งอาจารย์ทองอาจารย์พงษ์นะครับฝากช่องด้วยนะครับเป็นสีทุกท่านนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับครับผม
บ